ซัมเมอร์ฮาเฮริมเลระยองเฮ
To me, baby, shake that booty, baby. Are you ready to party? Come on.
This is for my booty shaking ladies out there.
Say what, y'all?
Let me see you shake it. Come on.
Pump it up, y'all. Clap your hands, y'all. Clap your hands, y'all.
She likes to party and shake that thing in. I like the way that she be looking.
ถึงเวลาสนุกสนานกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกับกิจกรรมประจำปีสุดกิ๊บเก๋ที่ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดจัดทริปหนักสร้างความสนุกสนานให้กับบรรดากลุ่มยามาฮ่าคลับด้วยการคืนกำไรพาไปทัวริ่งที่สุดแสนจะอลังการงานสร้างด้วยความคลื้นเครงกับกิจกรรมดีๆกับยามาฮ่าซัมเมอร์ฮาเฮริมเลระยอง
Shake your hippie hippie.
ตกเย็นของวันแรกซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวยามาฮ่าคลับรอคอยนั่นคือปาร์ตี้ซัมเมอร์ฮาเฮริมเลระยองซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ความสนุกสนานโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ได้สรรสร้างความสุขเพื่อคืนกำไรให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นจะสนุกสนานและครื้นเครงกันแค่ไหนนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อไปเลยนะคะ
Come on, y'all.
The warm summer breeze brings the girls of summer out in bikinis. It makes me wanna shout,
โอเคครับพี่ครับผมชื่ออะไรครับ จังหวัดไหนครับ ครับไหนครับ ครับผมพี่เน่งครับผมจังหวัดไหนฮะ กรุงเทพครับ ครับอะไร สบายดีครับ
Bonita apple bum, you've got to put me on. Shake it like a pom-pom till the rising of the sun. And me have to say, girl, back it up now, don't go slow. And wind your waistline to and fro, bend down and touch your toes. Girl, shake it till your clothes come off. I just wanna get you up before I have to go. Now take me to your room so we can boom, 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 boom. 'Cause all I wanna do is hit that boom, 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 boom. Take me to your room so we can boom, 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 boom. And when the morning come, me have a zoom, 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 zoom.
Come on, y'all.
จบท้ายภาพแห่งความสุขและสนุกสนานในยามค่ำคืนของงานปาร์ตี้ริมหาดจังหวัดระยองครั้งนี้ ทางผู้บริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์มีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะยามาฮ่าก็พาน้องๆยามาฮ่าคลับชาวกรุงเทพและปริมณฑลมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งนะคะ ที่ระยองค่ะ เราเลือกที่ระยองรีสอร์ทเป็นที่พักนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศสวยงาม แล้วก็ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของปาร์ตี้นะคะสำหรับวันนี้เราขับขี่กันมาจากกรุงเทพถึงระยอง 200 กว่ากิโลค่ะ ไม่มีใครย่อท้อเลย ต่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายยังได้ไปทำกิจกรรม CSR กันด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้มานะคะ หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกยามาฮ่าคลับเพื่อร่วมทำกิจกรรม แล้วก็สนุกสนานกับพวกพี่ๆแบบนี้ได้ตลอดเวลา เรามีกิจกรรมดีๆมากมาย ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงกลางวันเราเดินทางท่องเที่ยวกันแล้ว ในช่วงค่ำก็เป็นปาร์ตี้ จะเห็นว่าบรรยากาศสบายๆ บนเวทีกำลังสนุกสนานกันใหญ่เลย ล่ารางวัลกันใหญ่เลยค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันที่ชายหาดอีกด้วย ติดตามในวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ
What are you waiting for? Nobody's gonna show you how. Why wait for someone else to do what you can do right now?
ทริปนี้ของยามาฮ่านะครับ Summer Yamaha Party นะครับ เป็นงานที่สนุกมากครับ เป็นแนวสไตล์ฮาวายนะครับ Summer สีสันสดใสนะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้ขับยามาฮ่านะครับ ให้ซื้อยามาฮ่าซะ แล้วก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ของเรานี่เต็มที่สนุกสนานนะครับยามาฮ่าเฮ้
เช้าวันที่ 2 ของทริปซัมเมอร์ฮาเฮริมเลระยอง ยังไม่สามารถหยุดความมัน ความสนุกสนานกันได้ แต่จะสนุกสนานแค่ไหนนั้น ต้องไปฟังความในใจของพี่ๆน้องๆชาวยามาฮ่าคลับกันเลยค่ะ
Give me the bassline and I'll shake it. Give me a record and I'll break it. There's no beginning and no ending. Give me a chance to.
สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปที่สนุกนะครับ ก็ต้องถามสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งมาเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
มันมากครับขี่รถครับท่านที่ขี่ยามาฮ่านะครับไม่ลองมาก็ไม่รู้ครับสุดยอดครับ
มีของรางวัลด้วย
มีของรางวัลแจกเพียบเลยครับ แล้วก็ถ้ากลุ่มไหนก็ยังไม่เคยมาก็ เชิญชวนกันมานะครับ มันครับรับรองอูทอง
Give it to me.
Yeah, no one's gonna stop me now.
ครับก็มาทริปนี้ก็สนุกมากเลยครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับใครไม่ได้มาก็เสียใจด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็แวะมาดูครับสนุกจริงๆครับ คุ้มมาเว้เฮ้
Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid,
ก็ดีใจครับที่ได้ เรากลุ่มมหาไทยนะครับ ได้มาทริปนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่สวยครับ แล้วก็ ทุกคนเป็นกันเองครับ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆครับ แล้วก็ มีความสุขครับในการพักผ่อนครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถรับความสุขสนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและการเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ซึ่งเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศได้นะคะ เพียงคุณผู้ชมสมัครมาเป็นสมาชิกยามาฮ่าคลับได้ที่ยามาฮ่าคอลเซ็นเตอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้
If they were you, you've done it all before. Ain't nothing new. You're only here to win. Get what they say.
ท้ายที่สุดก่อนออกเดินทางกลับกรุงเทพพี่ๆน้องๆชาวยามาฮ่าคลับก็ได้พากันไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันที่บ้านระเบียงไม้ต่างพากันเก็บภาพความสนุกสนานประทับใจที่ทางยามาฮ่าคืนกำไรและมอบให้กับทุกคนในทริปนี้อย่างมีความสุข
Give it to me.